お姉ちゃん、私ここまで来たよ。もう後戻りはできないんだから。恐怖は捨てる。前を見る。たとえ行く先に、初めから希望なんてなかったとしても、たとえ誰にも分かってもらえなくても、絶対に足を止めない。Arknights 新イベント、マリア・ニアール。この名に誓って、私は光を諦めない。
สวัสดีครับพี่กอมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์สำหรับด่าน MN-EX-6 นะครับ เช่นเดิมนะครับ เป็นด่านแบบ Challenge Mode นะครับ ศัตรูจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะครับ ด่านนี้เป็นด่านวางบล็อกนะครับ แล้วก็มีกับระเบิดให้ด้วยนะ แล้วก็บล็อกเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับ พี่เชื่อว่าถ้าวางบล็อกดีๆ นี่ด่านนี้จะง่ายมากนะครับ แต่ว่าเอาวิธีเบื้องต้นก่อนละกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ด่านนี้เนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับ ศัตรูเยอะคือด่านอีเวนต์นี้นะศัตรูเยอะตลอดเลย แล้วก็อึดทั้งนั้นเลย แล้วก็แพ้เวทบ้าง แพ้กายภาพปะปนกันเละเทะไปหมดนะครับ เอาเป็นว่าด่านนี้พี่ใช้แกะอีกแล้วนะครับ น้องแกะ skill สอง เลเวลเจ็ดขึ้นไปก็จะดีนะครับ พี่พยายามจะใช้ตัวที่เบากว่าน้องแกะแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ damage ไม่พอนะครับ แล้วก็ศัตรูมันเกินนะครับ เอาเป็นว่าใช้น้องแกะ skill สองก็จะช่วยแบ่งเบาภาระได้มากน้องๆ ใครมีน้องแกะนะครับ ตั้งเป็น skill สองให้เพื่อนยืมจะดีมากนะครับ พี่นำเสนอน้องแกะ skill สองนี่เป็นด่านที่สามแล้วนะ คือใช้ตั้งแต่ด่านสี่ด่านห้าแล้วก็นี่คือด่านที่หกนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ นี่คือทีมที่พี่ใช้นะครับ ยังเหลือที่ว่างนะครับ คือด่านนี้เนี่ยบางทีจำนวนบล็อกไม่พอเนี่ยน้องก็อาจจะเอา Defender มาเสริมก็ได้นะครับ ยิ่งถ้าน้องมี Defender ที่แข็งๆกว่านี้นะครับ ยิ่งสบายเลยพี่ใช้คูล่าเป็นตัวหลักนะครับ แล้วเอาน้อง Gummy เนี่ยเป็นตัวสำรอง คูล่านี่เหมาะมากนะครับ โดยเฉพาะเอา skill ที่สองมา เวลาตัวขวานมาเนี่ย คือมันจะสับยิบเลยนะฮะ ถ้าเรากด skill กลาง barrier ทันเนี่ย ก็จะสบายนะครับ ด่านนี้หลักการง่ายๆนะครับ ศัตรูที่มาจากทางซ้ายเนี่ย มันจะเข้าฐานบนนะครับ แล้วก็ศัตรูที่มาจากทางขวาเนี่ย มันจะเข้าฐานล่างนะครับ เริ่มแรกนะครับ พี่ลงน้องเมอร์ตำแหน่งนี้นะครับ พร้อมกับวางบล็อกทางขวานะครับ แล้วก็ลงเคอเรียที่ด้านบน ต่อด้วยมิดไนท์นะครับ มิดไนท์ตีลงมาข้างล่างนะครับ ตำแหน่งนี้วางน้องครูชนะครับ น้องครูชเนี่ยจะมายิงโดรนซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายๆถ้านึกทันนะครับ ก็เอามาเป็น damage เสริมได้ด้วย ในเมื่อเราเอาน้องแกะมาแล้วนะครับ เอาน้องแกะ skill ที่สองนะครับ วางตรงนี้ยิงไปทางขวานะครับ ตรงนี้ลงน้องฮาเซนะครับ วางลงไปแล้วก็ตีมาทางขวานะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโดรนมานะ ก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วก็ใช้ไม่หมดหรอกนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมีกับระเบิดเยอะเหมือนกันนะครับ มันวางไม่ทัน อย่างตอนที่เอาน้องแกะมาเนี่ย ช่วงแรกพี่จะไม่ค่อยใช้กับระเบิดนะครับ เพราะว่า damage มันพอ แล้วก็ค่อยไปวางในช่วงท้ายๆนะครับ ตอนที่ศัตรูมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้วางลาวาลงไปนะครับ ช่วงนี้นะครับให้เปลี่ยนเอาน้องครูชออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฮิวแทนนะครับ ฮิวจริงๆพี่ว่าใช้ฮิวหมูก็ได้นะครับฮิวเดี่ยวก็ได้ พี่ใช้น้องเมอร์นะครับ วางตำแหน่งนี้แล้วก็ฮิวขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาเคอเรียออก แล้วก็ใส่ defender ของเราลงไปนะครับ defender ควรมาช่วงท้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกธนูมา จะได้แบบเป็นการเรียกให้ธนูมายิง defender ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับจะมีตัวขวานมาจากเลนล่างนะครับ ก็ระวังนิดนึง เมื่อขวานมาถึง Defender เราแล้วนะครับ อย่าลืมกด skill ด้วยนะครับ เพราะว่ามันแรงจริงๆนะฮะ ช่วงนี้มีศัตรูหลุดลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ พี่ก็เลยเอากัมมี่ไปบล็อกนะฮะ ซึ่งไม่มีปัญหานะครับ บางทีเราก็เล่นไปตามเกม ถ้าหลุดเราก็เอาตัวสำรองมาด้วยนะครับ แล้วก็ลื้อเดี๋ยวช่วงท้ายสามารถลงได้อีกนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเอาน้อง Myrtle ออกนะครับ เพราะว่าน้อง Myrtle นี่มีปัญหาเรื่องการบล็อกนิดหนึ่งเพราะว่าบล็อกได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเคอเรีย ถ้าหลุดลงมาข้างล่างเนี่ยสักสองตัวเนี่ยเคอเรียก็สามารถบล็อกไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเคอเรียลงแล้วเนี่ยเราก็เอากัมมี่ออกแล้วเดี๋ยวกัมมี่เดี๋ยวเอาไปเติมเกมตอนช่วงท้ายนะครับ และอันนี้ถือว่าเป็นล็อตสองนะครับ เพราะว่าล็อตแรกนี่ถือว่าสงบไปแล้ว ทางฝั่งขวาเนี่ยเอาน้องครูชนะครับไปวางตรงนั้นแล้วก็ยิงลงมาข้างล่าง เดี๋ยวจะมีโดรนนะครับมาหยุดตรงนี้ ถ้าเรายิงโดรนตรงนี้ได้เดี๋ยวเราจะได้กับระเบิดเพิ่มนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ มันจะมีอ้วนเกราะตัวหนึ่งมานะครับ มันจะเข้าฐานด้านบนนะครับ แต่ว่าเพื่อเอาคุ้มเนี่ย ปล่อยให้มันไปเหยียบกับระเบิดนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยวางบล็อกให้มันเดินถอยลงมาข้างล่างนะครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่เอากัมมี่ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเคอเรียแทน แล้วเดี๋ยวกัมมี่เนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเป็นตัวสำรองนะครับ จังหวะนี้ก็จะเริ่มเยอะแล้วเริ่มวางกับระเบิดได้เลยนะครับ กับระเบิดก็วางง่ายๆนะครับ ซ้ายนะครับ ขวา ซ้าย ขวา วางไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสก็วางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีตัวไหนมาเหยียบจนระเบิดเนี่ยแล้วก็วางยื่นออกไปเลยนะครับ คือใช้ให้หมด มีเท่าไหร่ใช้ให้หมดนะครับกับระเบิด ช่วงนี้ศัตรูจะมาเยอะนะครับ และตอนนี้นะครับมันจะมีตัวขวานเนี่ยปะปนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจังหวะนี้คือพี่ลืมนะครับ <laughs> ไม่ได้กด คือไม่ได้กดก็ตายอ่ะ Defender เราจะไม่ไหวนะครับ มันค่อนข้างแรงมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เราเอากัมมี่มาเป็นตัวสำรองนะครับ พี่ก็เลยเอากัมมี่ไปลงนะฮะ ถึงแม้น้องสังเกตว่าขวานมันสับนะครับ ถ้าพี่กด skill เนี่ย คูล่าจะไม่ตายนะครับ และนี่คือขวานตัวสุดท้ายนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะไปเข้าฐานข้างล่างนะครับ น้องวางกับระเบิดล่อมันทิ้งไว้ก็ได้ ตอนนี้กับระเบิดเหลือตั้งมากนะครับ เห็นไหมกัมมี่ก็จริงก็ไหวนะ ไม่ก็น้องวางบล็อกเล่นกับมันก็ได้นะครับ วางตัวในบ่ง damage อะไรไว้ตามข้างทาง แล้วก็เหลือบล็อกอีกเยอะเลยนะครับ ก็ล่อให้มันเดินเล่นก็ได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่าน M N E X เจ็ด นะครับ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่าก็ลองเสนอแนะมาในคอมเมนต์นะครับ หรือจะให้เพื่อนยืมน้องแกะก็ได้นะครับ ก็เชิญได้เต็มที่นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม